สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No 0.1 ภูมิใจเสนอ I Made a Slave Harem Using a Charm Cheat in a Different World ฉันสร้างฮาเร็มทาสโดยใช้สกิลโกงเสน่ห์จากต่างโลก ตอนที่ 1
คำเตือนเนื้อหามีเนื้อหาที่ 18 บวกนะครับ ถ้าหลุดมาฟังแล้วก็ช่วยไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะพระเจ้าอวยพรทุกคน
ขอให้ทุกท่านที่กดไลค์ติดตามให้กำลังใจกันนะครับ คนจะได้เห็นเยอะๆง่าย สามารถคอมเมนต์หาคู่ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ฉันสร้างฮาเร็มทาสโดยใช้กลโกงเสน่ห์ในโลกที่แตกต่าง เล่ม 01 บทที่ 01 นี่มันอะไร เมื่อฉันตื่นจากหลับฉันไม่อยู่ในห้องของฉันแล้ว ไม่ใช่แค่ห้องเท่านั้น ฉันสงสัยว่าที่นี่ไม่ใช่ญี่ปุ่น เป็นอาคารหินไม่เคยเห็นจารึกอักษร หรือตราสัญลักษณ์ใดๆไว้บนกำแพงมาก่อน เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เจ้ามาแล้วโลกอื่น อัศวินหญิงที่ถือดาบยาวปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าฉัน เมื่อฉันมองไปรอบๆ ฉันก็เห็นคนมากมายที่มีอุปกรณ์แบบเดียวกันอยู่ล้อมรอบฉัน ฉันคิดว่ามันน่าจะประมาณ 20 ตาและสันจมูกของทุกคนสวยมากๆ ฉันไม่คิดว่าเป็นคนญี่ปุ่น ผู้คนจากต่างโลก อัศวินสาวเรียกฉันออกมาแน่นอน นี่ไม่ใช่ความฝันหรือการแกล้งแบบแอบถ่าย บางทีฉันอาจจะถูกส่งไปอีกโลกหนึ่งจริงๆ เมื่อมองย้อนกลับไป ฉันจำได้ว่าได้ยินเสียงขณะที่ฉันนอนหลับ ฉันคิดว่ามันพูดอะไรบางอย่าง แต่ฉันจำได้ไม่ชัดเจน นี่อาจจะเป็นการเรียกตัวจากโลกอื่น หรืออาจจะเป็นการเดินทาง ฉันเห็นสิ่งนี้บ่อยมากจากนวนิยายและเกม ดังนั้นฉันจึงไม่แปลกใจมากนัก ถึงจะพูดแบบนั้น แต่ฉันก็ไม่ได้แปลกใจอะไร แต่ฉันไม่คาดหวังว่าตัวเองจะโดนจับได้ คุณดูเงียบมากเลยนะ คุณพูดได้ไหม มันแปลกที่ฉันสามารถเข้าใจคำพูดของคนจากโลกอื่นได้ ไม่หรอกอาจจะเกิดจากเวทมนต์ก็ได้ มาลองดูกันเถอะ ใช่ ฉันพูดได้ หอเขาพูดออกมาจากปากของเขา ไม่ต้องแปลกใจหรอก ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน บอกชื่อของคุณมาสิ ซานปูลองไทย มิอุระริวตะ มิอุระรายูทีเอ มิอุระริวตะ ถ้ามันยากสำหรับคุณ เรียกฉันว่าริวก็ได้ ฉันเป็นโอตาคุที่สามารถพบได้ทุกที่ที่รักสังคมปกติ แต่เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้าย ฉันเป็นคนที่ไม่ตื่นตระหนก หน้าที่ของเราคือการกำจัดคุณออกไปจากการดำรงอยู่ จะฆ่าฉันเหรอ เฮ้เฮ้อย่าบอกนะว่าฉันจะโดนฆ่าที่นี่ เมื่อเห็นแขนของอัศวินหญิงพวกเธอดูจริงจังมาก พวกเขาไม่ดูเหมือนจะอยู่ในอารมณ์ที่จะพูดคุย ปกติแล้วผมก็แค่ตะโกนเรียกใครสักคน ต้องมีเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าถึงตั้งใจไว้สำหรับการเดินทางของฉัน แต่เหตุผลนั้นคงไม่ใช่เพื่อฆ่าฉันในโลกนี้หรอก ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคิดเหตุผลทีหลังตอนนี้ฉันต้องจัดการสถานการณ์นี้ก่อน มีอัศวินเกือบ2 โหลอยู่ล้อมรอบฉัน ด้านหลังอัศวินหญิงที่ถือดาบนั้น มีใครบางคนถือไม้เท้า และด้านหลังเธอนั้นมีใครบางคนถือธนู พวกเขาอาจจะเป็นนักธนูและนักมายากล แม้ว่าฉันจะจัดการกับผู้หญิงด้วยอาวุธ แต่พวกเธอก็ยังสามารถโจมตีจากระยะไกลได้ นั่นคือเหตุผลที่ฉันไม่เคลื่อนไหว แล้วผมจะลองเจรจาดู เหตุการณ์ที่คุณอยู่ที่นี่ก็แปลว่าคุณคาดหวังว่าฉันจะปรากฏตัวใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว นั่นเป็นเพราะเราตรวจพบเวทมนต์เรียกระดับสูง ฉันเห็น ฉันชื่นชมสิ่งนั้น แม้จุดประสงค์ของพวกเขาจะฆ่าฉัน แต่พวกเขาก็เต็มใจที่จะคุยกับฉัน แน่นอนว่าแม้มนุษย์ที่ถืออาวุธจะมีความหวาดกลัวในระดับหนึ่ง แต่พวกมันก็มีพฤติกรรมที่สงบ ดูเหมือนฉันจะไม่แปลก ฉันจะไม่ตีคนที่มาจากโลกอื่น ฉันคิดว่ามันไม่เหมาะสมไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เพราะเหตุนี้ฉันจึงต้องระมัดระวัง ถ้ามีช่องทางการเจรจา ผมก็รับครับ ตอนนี้คุณวางอาวุธลงได้ไหม ฉันไม่อยากทำร้ายใครทั้งนั้น นั่นเป็นการหลอกลวงแน่นอน ฉันเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถทำเวทมนต์หรือทำอะไรที่คาดไม่ถึงได้ แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงของฉัน การหลอกลวงแบบสบายๆ สามารถให้ผลกระทบที่น่าประหลาดใจได้ เมื่อฟังคำพูดของฉัน อัศวินสาวก็ผ่อนคลายมือของพวกเธอ ถึงคุณเป็นผู้ชายแต่คุณก็ยังยอมวางมือบนผู้หญิงเหรอ ฉันไม่ได้พูดแบบนั้น แต่มันตรงกันข้ามต่างหาก อย่าหลงตัวเอง อย่าคิดว่าผู้ชายจะแข็งแกร่งกว่าผู้หญิงเสมอไป คุณหมายความว่าอย่างไร อัศวินหญิงเหล่านี้อาจได้รับการฝึกฝน เมื่อเห็นว่าฉันดูเป็นอย่างไร พวกเขาอดคิดไม่ได้ว่าพวกเขาจะไม่แพ้ ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันก็เข้าใจเหตุผลว่าทำไมอัศวินหญิงถึงทำเช่นนั้น เรามาทำตัวเป็นคนโง่ต่อไป เถอะทำให้ตัวเองดูโง่ขึ้นนิดหน่อยดีกว่า แต่คุณจะเห็นมันชัดเจนจากความหนาของแขนของฉันว่าหากว่า ฮ่าฮ่าฮ่าทันใดนั้นอัศวินหญิงก็เริ่มหัวเราะ คุณเป็นคนโง่เหรอ ความหนาของแขนไม่สามารถกำหนดความแข็งแกร่งของคุณได้ เวทมนต์ของผู้หญิงอยู่เหนือเวทมนต์ของผู้ชาย ฉันเห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้น โดยสรุปเวทมนต์สามารถใช้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งได้ นั่นเป็นเหตุว่าทำไมพวกเขาจึงแข็งแกร่งกว่าผู้ชาย และสามารถสร้างกองทัพได้ หากฉันคิดอย่างใจเย็น ฉันก็รู้ว่าเป็นเรื่องแปลกที่พวกเขาไม่มีผู้ชายแม้แต่คนเดียวในกลุ่ม มันไม่แปลกเพราะผู้หญิงเหมาะกับการเป็นอัศวินมากกว่า นอกจากนี้การเฝ้าระวังแบบนี้ ฉันแน่ใจว่าพวกมันถูกเก็บรวบรวมไว้เพื่อใช้ทำสงคราม สรุปแล้วคำพูดของอัศวินหญิงนั้นเป็นจริงได้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ขณะที่ฉันกำลังคิดอยู่ผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างแปลกๆ ดอกจันหัวเราะคิกคักดอกจัน เพราะคุณมาจากอีกโลกที่คุณไม่รู้จัก คุณเลยเป็นคนโง่ โอ้ ดีแล้วที่เขาเป็นคนโง่ ผู้หญิงรอบๆตัวฉันเริ่มกระซิบกันและดูถูกฉัน คือฉันคิดมากเกินไปแล้ว อย่าลืมนะว่านายอยู่ในตำแหน่งไหน อัศวินหญิงตรงหน้าฉันยักไหล่และพูดกับผู้หญิงที่นั่งข้างๆเธอ ฉันจะกลับแล้ว ดังนั้นอย่าเสียเวลาไปกับเรื่องนี้อีกเลย กัปตันเราจะผ่อนผันได้ไหม อย่างโง่สิ เราไม่มีเวลาจัดการกับเวทมนต์ของผู้ชายคนนั้นหรอก พวกคุณแค่ต้องทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ แล้วพวกคุณก็จะได้รับรางวัล เอ๊ะ แค่เอาชนะไอ้นี่ได้ เราก็จะได้รับรางวัลใช่ไหม พวกเขาคิดว่าฉันเป็นคนโง่โดยสิ้นเชิง ถึงจะตั้งใจทำ แต่ก็ยังน่ารำคาญนิดหน่อย แต่ถ้าฉันทำพลาดพวกสาวๆพวกนี้คงฆ่าฉันแน่เรามาเจรจากันต่อก่อนดีกว่า เราแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับโลกใบแรกของพวกเราได้ไหม คุณคงอยากรู้เกี่ยวกับโลกของฉัน อย่าไปหลงระเริงนักสิ ไอ้คนไม่มีศีลธรรม มันเร็วเกินไป100 ปีสำหรับผู้ชายที่จะพูดกับเรา พวกเขาจ้องมองผู้ชายมาเป็นเวลานานแล้ว หากเขาเรียกฉันว่าผู้ชายหยาบคาย ฉันควรเน้นว่าฉันเป็นคนต่างโลก ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว จัดการกับเขาเถอะฉันจะกลับแล้ว อากัปตัน ผู้หญิงที่ถูกเรียกว่ากัปตันเดินออกไปจากห้อง แล้วมันคืออะไรล่ะ ในขณะที่ฉันกำลังคิดอัศวินอีกคนก็ยื่นดาบของเธอออกมา ตอนนี้เรื่องก็จบลงแล้ว พวกเราได้รับคำสั่งให้ฆ่าคุณ ฮือพวกเขารู้ว่าฉันไม่แข็งแกร่ง คุยกับคนไม่มีอำนาจก็ไม่มีความหมาย การหยุดชะงักของฉันถึงขีดจำกัดแล้ว และทุกคนก็เข้าประจำตำแหน่งรบ อัศวินถือดาบนักธนูดึงธนูและนักมายากลยกไม้เท้าของตน จะเป็นไปได้ไหมที่ฉันจะต้องตายในที่แบบนี้ ฉันอายุยังไม่ถึง 20 เลย ยังมีอะไรอีกมากมายที่ฉันอยากทำ ถึงอย่างนั้นฉันกลับถูกเรียกตัวมายังโลกนี้ โดยคนที่ฉันไม่รู้จัก ตอนนี้ฉันกลับถูกฆ่าตายงั้นเหรอ ยิ่งกว่านั้นฉันยังถูกทำให้ดูเหมือนเป็นคนโง่โดยผู้หญิงที่ฉันไม่รู้จักด้วยซ้ำ อย่ามายุ่งกับฉัน ผู้หญิงพวกนี้จะฆ่าฉันเหมือนกวางที่ถูกล่า แต่ฉันอยากข่มขืนทุกคนในนี้ ฉันอยากทำให้พวกเขาเป็นผู้หญิงของฉัน ฉันจะเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นทาสเซ็กที่ไร้สาระ ในขณะนั้นเองมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในหูของฉัน คุณอยากทำอะไรในสถานการณ์นี้ วู ฉันจะอธิบายทีหลังตอนนี้ ทำไมไม่ทำสัญญากับฉันล่ะ สัญญาเหรอ QB ทำสัญญาและเป็นสาวน้อยเวทมนต์ คุณสามารถหลบหนีจากสถานการณ์นี้ได้ด้วยพลังที่ฉันให้คุณได้ พลัง จริงเหรอ หากฉันโกหกฉันคงทิ้งคุณให้ตายไปแล้ว นั่นมันจริง ไม่มีความจำเป็นต้องพัดพาฉันออกจากสถานการณ์สิ้นหวังนี้ แต่ฉันจะจำเขาได้แน่นอนหากเขาโกหก ถ้าฉันตายที่นี่ฉันจะสาปคุณและทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ ถ้าคุณยังพูดได้มากขนาดนั้นก็ไม่มีปัญหา ตอนนี้คุณต้องการพลังไหม น่าสนใจนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะได้พลังแบบไหน ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ทำสัญญากับฉันสิ สัญญา หือก็ได้ ฉันไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะฟังข้อตกลงหรอก ทำสัญญาเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ฉันจะมอบให้คุณคือ พลังแห่งเสน่ห์อันสมบูรณ์แบบ เข้าใจแล้ว พลังนั้นฉันจะใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพ ร่างกายของฉันร้อนขึ้นมาทันใดจากนั้น ข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถก็วิ่งผ่านหัวของฉันไป กุกกุกหอมีอะไรตลกเหรอ อัศวินหญิงถามฉันขณะที่กำลังยื่นอาวุธของเธอออกมา สาวๆเคยมีเซ็กกับผู้ชายไหม อะไรนะ ฉันเห็นหน้าพวกเขาตกใจที่ถูกทำให้ขายหน้า จากการแสดงออกนั้นฉันเห็นได้ชัดเจนว่าคุณยังไม่มีประสบการณ์ ไอ้เวรเอ้ย แกกล้าดูหมิ่นพวกเรางั้นเหรอ ฉันจะไม่ให้อภัยแก ฉันจะฆ่าแก ลองดูสิถ้าคุณทำได้ วงเวทลอยขึ้นสู่พื้น มายากลแบบนี้ต้องอาศัยทักษะ เวทมนต์แพร่กระจายไปยังสตรีทุกคนที่อยู่ที่นั่น และตอนนี้จงทำตามคำสั่งของฉัน
โอเค จบแล้วตอนต่อไปสมาชิกดูก่อน let's go ถ้ายังไม่มาก็คือยังตัดไม่เสร็จ